สบาย
ลาดมาแล้ว
เอาลงเอาลงเอาลง
เออเอาลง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 ไปทั้งพูดเลยแล้วก็ขึ้นมา
เราตีขึ้นไปนี่
เดี๋ยว
เป้า
เดี๋ยวเป้า
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยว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  เอาไป
เป้า ไม่ไหนไม่ไหนแถวเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
เอาไปทั้งพูด เอามาทั้งถุงนะมาทั้งถุงนะ
ยกมา
เออแล้วทางนี้ขึ้นมา ทางนี้ขึ้นมาเฮ้มาเฮ้โป๊ะเนี่ย
หน้าไปย้อนลงเอาลงย้อนลงหน่อย จะได้ก็กำนันบอกตอนดำ
เดี๋ยวตั้งได้ตั้งตีน
มาเฮ็ดตั้งตีน
ตั้งได้ตั้งตีนเอาขวางมาก่อน
เอาหัวไว้ไปหลเอาเฮ้ย
มีก่อน
นี่ตีนมาเฮ็ด
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีเอาขวางมาให้ปัดตีน
เอาขวางขวางบนเลยขวางบนเลยขวางบนเลยวางบน
เออนั่น
วางบนบนเตาอ่ะ
เออบนเตา
เตาเตาได้ขวางก็ได้ตีตีนก็เออเดี๋ยวตีตีกันไม้ออกก่อนเออได้ได้เสมอกันปล่อยเลยเออได้ลูก
เอาเนอะ
เว้ยตีกัน
เนอะ กำไว้ครับเอาครับ
ลูกเอาเสื้อผ้าของไอ้ท็อปอายุประสาทไปนะคนสี ยุไปพูดมาก็ได้อะเอาเสื้อผ้าไปไว้
มือเลย
ระวังนะครับก่อนระวัง
มือขี้บอกกันเดี๋ยวไปผมเป้าแล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้
ครับ
เดี๋ยวบอกพอละก้า
นะครับเลยนะครับ ได้มีโอกาสได้ร่วมกันนะครับช่วยกันทำนะครับ เอาลูกช่วยกันยกเอาหัวไป
เปิดแล้ว
ยกกำยกกำระวังไม้
เพราะว่า
เรียบร้อยนะครับเออเอาไปเอาประสาท
มันจะพอเอานะ
เอาหัวหัวไปทางพุทธเอาหัว อันนี้กันใต้เลยนะหัวขึ้นมา ดี เอาตามแนวทาง เออ
มันต้องกัน
ปล่อย
มาหน่อยครับยกกันเลย เอา
อ่า
เดี๋ยวก็อี้ฟอง
น้องนะครับเล่นนะครับตามที่ตามมอย
สูงนี่มันสูง
กำลังประพันธ์คุณไทยประมาณมีประมาณบริษัทเบา ได้จากที่ตามมอย
เอาฝาเอาไป ถ้าฝาเอาไปหลุม
เอาข้างเอาลูกครับเอาเดี๋ยวไว้ ตั้งเนี่ยตั้งไว้ อิงนั่นก็อิงเนี่ยก็ได้อิงนู้นเออนะเออดึงนะลูกดึงบนเนี่ยเออนะแล้วก็เอาลงก่อนอิงฮะอิงฮะ
มันใส่มันไปเข้าอยู่ มันก็ไอ้ผ้าเชื่อกันฝน แข็งอาจจะได้
ก็ต้องเปิดหน้าใจแล้วเร็วก่อน เร็วฝาปิด
น้ำแข็งแห้งมันไปเข้าตัวเนี้ยกับยาง หนามันแน่น
เอาโต๊ะพับ
ไม่ได้จะได้ตกน้ำ
โต๊ะพับขึ้นมาเลยนะครับเอาโต๊ะพับเอา
ถ้าฉีดยาก็มีความหมายนะ
โดยเฉพาะ หรือโต๊ะนั่นก็ได้ลูกดีละดีละเอาพานมาด้วย เออ
อยู่ขวานั่นลงไปบอก
ยกนะครับยกขึ้นมาให้สูงขึ้นที่บริเวณสถานที่เลยข้างบนนะครับเชิญครับเชิญครับ
เนี่ยก็ได้เนี่ยขวาลงไป ที่อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวจะได้มวยลูกยกขวางเลยก่อน